สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำของเล่นจากถุงพลาสติกนะครับผมเมื่อวานนะครับพี่นนท์ทำของเล่นจากกระดาษไปนะครับผมเป็นโดดร่มนะครับวันนี้ก็โดดร่มเหมือนเดิมนะครับผมแต่ทำจากถุงพลาสติกที่มีหูหิ้วแบบนี้เลยนะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับผมและลอยดีกว่ากระดาษอันเมื่อวานแน่นอนนะครับผมอันนี้นะครับเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็โยนไปให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันร่อนนานกว่ากระดาษอย่างแน่นอนนะครับผมและร่อนดีด้วยนะครับตอนเด็กๆตอนประถมนะครับผมนี่หูหิ้วแบบนี้นะครับเห็นไหมมันบางแล้วก็ลอยได้นานนะครับผมตอนเด็กๆพี่นนท์ชอบเอาไปเล่นตอนที่ลมมันมาแรงๆนะครับผมลมมันมาแรงๆเราปล่อยตามลมไปเลยนะครับผมปล่อยที่สูงๆนะครับมันก็จะลอยไปกับลมนะครับผมอย่างเท่เลย อุปกรณ์ก็หาง่ายๆเลยนะครับผมก็จะมีกรรไกรนะครับผมแล้วก็กระดาษนะครับ แล้วก็เชือกด้ายนะครับผมน่าจะมีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถุงพลาสติกนะครับเวลาไปตลาดก็ได้ถุงมานะครับผมก็มีกันทุกบ้านอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาจัดถุงก่อนนะครับผม เราจะจัดให้มันเข้าทรงเข้าเหลี่ยมก่อนนะครับนี่ในลักษณะแบบนี้เลยให้มันตึงๆนะครับผม ปึ๊บ เราก็จะมาจัดถุงให้เข้ารอยก่อนนะครับ นี่เลยนะครับผมให้เราพับในลักษณะแบบนี้นะครับ ปึ๊บโอเคจากนั้นนะครับผม ให้เราตัด หูหิ้วทิ้งนะครับนี่ให้เราตัดตรงไปแบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็มาตัดตรงด้านท้ายด้วยนะครับผมเราก็ตัดตรงไปแบบนี้เลย ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะยืดได้ยาวนะครับนี่ ปึ๊บในลักษณะนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผม ให้เราตัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ ให้เราตัดไปเลยนะครับผมยาวๆปึ๊บ เราจะเอาสี่เหลี่ยมนะครับผมเราจะเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โอเคนะครับผมเราจะเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขั้นตอนนี้เราจะพับเหมือนกระดาษเลยนะครับผมนี่เอาถุงพลาสติกมาพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับนี่ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีนะครับผมพับเหมือนกระดาษเลยนะครับนี่ พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่เลยนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ ตรงหัวก็แหลมแบบนี้นะครับผมขอบชนขอบ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลย และให้เราทำการตัดนะครับนี่ เราใช้รูปแบบเดียวกับการพับกระดาษเลยนะครับปึ๊บ เราก็จะตัดตามยาวไปนะครับผมปึ๊บนี่โอเคอันนี้ก็เก็บไว้ทำได้อีกนะครับผม ปึ๊บนี่เห็นไหมเราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมในลักษณะนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราได้ถุงพลาสติกสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรามาบีบตรงมุมแบบนี้นะครับผมบีบประสานเข้าแบบนี้นะครับบีบเข้าแบบนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บนี่ บีบรวมกันแบบนี้ทั้ง4มุมนะครับ เราก็จะทำทีละมุมนะครับผม นี่ให้เราจับไว้แบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เอาเชือกด้ายมานะครับผม ปึ๊บ แล้วก็มัดนะครับทำการมัดเลยนะครับผมเราจะมัดวิธีไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับพี่นนท์ก็จะหมุนแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะแล้วก็ทำ แบบนี้นะครับผมปึ๊บ แล้วก็คล้องนะครับผมคล้องแล้วก็ดึงปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราผูกแบบนี้ทั้ง4มุมนะครับ แล้วก็ได้นะครับผมได้ความยาวนะครับเราต้องเท่ากันนะครับผมปึ๊บ พี่นนท์จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผม เราก็ทำมุมต่อไปเลยนะครับเราก็บีบรวบ เข้ามาแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่ เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บจากนั้นนะครับผม ให้เราเอาด้ายมานะครับผมหมุนสัก 4-5 รอบนะครับปึ๊บในลักษณะนี้ แล้วเราก็มาทำห่วงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ คล้องเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ ก็ดึง ปึ๊บนี่เราจะผูกแบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ เราก็มาวัดให้เท่าๆกันนะครับนี่ พี่นนท์ก็จะวัดแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับผมให้มันเท่ากันนะครับ ทั้ง4อันปุ๊บเราก็ตัด นี่เห็นไหม2เส้นนะครับผม2เส้นก็จะเท่ากันแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็เหลืออีก2ข้างนะครับผมเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะครับผม โอเคนะครับผมนี่พอเรามัดได้ทั้ง4มุมแล้วนะครับผมเราก็จับ เชือกด้ายขึ้นมานะครับผมจับมาแบบนี้เลย นี่เราก็จับมารวบกันนะครับทั้ง4เส้นนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหม นี่นะครับ ก็จะได้เหมือนคนโดดร่มนะครับแบบนี้เลย จากนั้นนะครับผมเราก็มาเล็งให้เท่ากันนะครับเชือกนะครับผม กะดูนะครับ นี่เล็งให้เท่ากันนะครับว่าเชือกมันเท่ากันหรือเปล่านะครับผมเอาไม้บรรทัดวัดก็ได้นะครับแต่อันนี้พี่นนท์กะด้วยสายตานะครับผมนี่ โอเคถ้ามันเท่าแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราจับตรงนี้ไว้นะครับผม แล้วก็ผูกเงื่อนตายเลยนะครับตรงนี้ ปึ๊บนี่ แบบนี้เลยนะครับผูกกันตายแบบนี้เลย นี่มันก็จะติดกันแบบนี้นะครับอันนี้เราวางไว้ก่อนนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราเอาเศษกระดาษมานะครับผม พับครึ่งกระดาษแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะพับตัวถ่วงนะครับผม เราก็พับแบบนี้ไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บพับไปหลายๆทบเลยนะครับ โอเคนะครับผมนี่พอเราได้ตัวถ่วงแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับผมที่เรามัดไว้นะครับ นี่เราก็มา ติดกับตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็เอาได้นะครับผม ได้มาพันติดตรงนี้ไว้เลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับผมเราก็จะมัดติดไว้นะครับปึ๊บ ใครมีหนังยางก็เอาหนังยางมัดก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับง่ายๆเลย หรือว่าจะเอาอย่างอื่นมาถ่วงก็ได้นะครับผมอย่างเมื่อวานนะครับผมพี่นนท์เอาฝาน้ำอัดลมมาถ่วงไว้นะครับผมอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเอาฝาน้ำอัดลมมาถ่วงไว้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนี่ก็จะได้ในประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเวลามันโดนลมนะครับผมมันก็จะถ่วงลงแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับโอเคนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมตรงไหนมีลมแรงๆเล่นตรงนั้นจะดีนะครับผมปล่อยที่สูงๆนะครับผมมันก็จะลอยตามลมไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอย่างเท่เลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ